สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเดอะเลาะวันนี้นะครับเบียร์ก็จะพาทุกคนไปดูการสอบของน้องๆศิษย์ชั้นปีที่หนึ่งเอกนาฏยศิลป์พื้นเมืองนะครับสาขาศิลปะการแสดงนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามถ้าใครยังจำได้นะครับที่เบียร์ได้ไปเป็นวิทยากรและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่น้องๆจะได้สอบก็เป็นการสอบทุกเพลงนะครับที่น้องๆได้ต่อกันมานะครับของสำหรับเทอมที่หนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับเบียร์ก็จะไปดูว่าน้องๆจะทำเต็มที่ไหมนะครับหรือจะยังไงนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆพร้อมกันนะครับผม Let's go ถึงแล้วนะครับสถานที่ที่น้องๆทำการสอบในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องๆไม่ได้สอบในห้อง skill นะครับหรือว่าห้องห้องเรียนปกตินะครับน้องๆสอบ outdoor นะครับสอบนอกสถานที่
อ่า
ซึ่งวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากวัด
วัดบ้านหนองอุ่ม
อ่าวัดบ้านหนองอุ่มนะครับผมภายใต้โครงการอ่าสืบฮีตวาดฟ้อนย่อย่อนพุ่มอีสานนะครับตอนนี้ก็ชาวบ้านเนาะหลั่งไหลมาให้กำลังใจน้องๆแล้ว
นะ ใช่ ตอนนี้น้องๆจัดตัวไว้ประมาณห้าร้อยกว่าเก้าอี้
เต็มทุกโต๊ะนะครับเต็มเต็มทุกโต๊ะ
ตอนนี้เต็มทุกโต๊ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้นั่งอยู่ไหมตอนนี้นะฮะ
เออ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 นะครับเดี๋ยวเข้าไปให้กำลังใจน้องๆกันเลยนะครับ
นะฮะ
โค้ยถามถึง production โดยรวม
สำหรับ production โดยรวม
อ่าฮะ
น้องก็สุดยอดเหมือนกัน
อ่า
สมกับเป็นน้องพวกเราใช่ไหม
<laughs> เต้เขาตะโกนเจ้าของดีดี production ก็ก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากด้วย
อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นผลงานของน้องปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ปีหนึ่งแบบปลายเทอมเด้อันนี้แค่
เทอมแรกใช่ไหม
เออเทอมแรกเทอมแรกนะครับ
แต่ก็ต้องรอติดตามเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม ใช่
เพราะว่าน้องๆก็ซ้อมกันหนักมากที่เรา
ได้ข่าวว่าซ้อมกันหนักมาก
หนักมากนะจริงๆเราจะแสดงด้วยกันเราซ้อมด้วยกัน
เออ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่การสอบประมวลทักษะนะครับ ทางด้านศิลป์พื้นเมืองนะครับ
ต้องบอกคณะมา
นะครับตอนนี้นะครับการแสดงก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
วาดพรแม่นเบิ่งดูสั่นแล้วพี่น้องเอ่ยสวัสดีพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายที่มาในวันนี้ตั้งแต่นั้นเพิ่นพาว่าเอา
จักเจ้าร้องเพลงหยังนี่เมียย่ายอันนี้
อู้กับเพลงต่างหวายอย่างเดียวเพลงต่างหวาย
อ้าวแล้วตังหวายมันมาแต่ทางใดล่ะ
โอ้ยต่างหวายกับว่าจะทางเล่าวทางอุบลพุนลา
โอ
จุ๊บเจ้าว่าหูทักตี
้ บ่
โอ้ยที่บอกชูฟัง
ลาน มาฮอดมื้อนี้ประเพณีบุญเญอ บุญผะเหวดนั้นไดรำลึกไท้พุทธองค์ แต่ละทรงเขตเฮือนจัดขบวนแหนแห่ มวยโบราณของดีแท้มาแล้วไว้เฮ้อเบิ่งแยง
ตอนนี้นะครับก็ถึงชุดการแสดงอ่าฟ้อนมวยโบราณแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องๆนะครับ ว้าว ขอยาดมนะ ได้ดมยาก่อน
คือแบบไม่ไหวมาก ได้ดมยาแล้ว
เออเออเออ
ไม่ไหวแฮง
อาเกกึ่งเนาะ
อากิว่าเห็นแบบ พวก อากิเกน้อยแบบไม่ไหวมากต้องดมยา
พูดที่ดงคงป่าบ่มีเก่งกว่าใด บ่ว่าไผมาหันกามีวิสาลองเบิงบ่ถึงโตในห้อยกะมวยหมอดมาไล่โซนผู้คำคูนหมู่บ้านตามโบราณขานกล่าวเอางัวควายไล่ก่อน โอมกะลุกกะลุกกูสิคนพญาม่อนเจ้ากูให้ลุกกะลุกโอมกะลุกกะลุกกูสิปลุกพญาม่อนเจ้ากูให้ตื่นกะตื่นม่อนกูไปอื่นกูจะเหียกอื่นให้มันเข้ามามันก็ นะมาพัทธนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาอุทกะเมมาอะอุอะ นะมาพัทธนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาอุทกะเมมาอะอุอะ นะมาพัทธนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาอุทกะเมมาอะอุอะนะมาพัทธนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนายะเสเพเสวะเสตะอะเสเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเสวิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเสวิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเส วิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเสวิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเสวิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเส วิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเสวิเวสุเวอายะเวยะเสเพเสวะเสตะอะเส วินวังกังหาอิติจุติอิโทนะโมพุทธายะเอจะตังวินวังกังหาอิติจุติอิติอิติพุทโธพุทธังอัตโทแสนพะแนงปีกะบ่มีขันแสนดาบขวานฟันปีกะบ่มีลม คอยจูโคมอยู่สะมะ ซั่นบ่
แม่นพ่อใหญ่
โอ้ยพ่อใหญ่กับเมียแล้วพ่อใหญ่
พ่อใหญ่จังได ตั้งแต่ตอนเปิดคือเป็นแม่ใหญ่อยู่
ตลบกบดินอยู่นี่เหนื่อย
ตอนบายศรีสู่ขวัญคือเป็นแม่ใหญ่
เอา คันอยากฟัง พ่อใหญ่ก็สิเว้าสู่ฟังอีก
ตอนนี้คือสิเป็นแม่ใหญ่
พ่อใหญ่เกิดมามากเว้าล่ะสู่ฟัง
งง
ไม่ใช่กลับใจ
ล่ะเอ้ย ตั้งแต่เข้าก่อนกี่
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับก็เป็นการแสดงที่คุณครูตั้งโจทย์ให้น้องๆนะครับ โดยที่มีอุปกรณ์ก็คือเกาะและไหนะครับผมให้น้องๆคิดอ่าเป็นทำเป็นการแสดงขึ้นมาใหม่นะครับ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิมีหยังมาตอนเฮาบ่หั่นนะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฟ้อนรำนะครับ part แรกเนาะ
เออ
ช่วงแรกจบลงไปแล้ว ประทับใจบ่
กะตาสองหน่วยนี่ก็อยากได้เต็มอยู่เด้
ขนาดช่วงแรกเนี่ยก็คือแบบ
เออ
อืม
แบบใจหายแทบใจหายเลย
ก็อยากได้เต็มอยู่เด้คันบ่ได้เต็มบ่ออกไปเด้
ช่วงสองนี้ช่วงสองจะเป็นอิหยังก่อน
นี่ล่ะ
มันจะเป็นคอนเสิร์ตหมอลำอะไรสักอย่าง
อืม อัน
อ๋อ
บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
แต่ก็น่าติดตามนะจากที่แอบที่แอบไปดูน้องซ้อมอะ
คันผู้ใดอยากสมทบทุนกับลูกกับหลาน
ก็ สุดยอดเหมือนกัน
ซอยในหน้าเวทีเด้อแม่เด้อสิ
เดี๋ยวไป รอชมกันนะครับ
มาสืบสานเรียงร้อยผลงานให้ท่านได้ชม ได้รวมกันฝ่าอุปสรรคที่มันขืนคม กว่าจะมาเป็นผลงานให้ชม สมเกียรติงามสม นิสิตศิลปกรรม
อาองค์พระพิฆเนศนี้ ส่วนรวมฤดีเป็นสีสง่า โปรดประทานแผ่พระเมตตา ประสิทธิ์วิชาสร้างอาสารใจสิทธิ์ขอบูชาเหล่าคณะ อาจารย์ ผู้ประทานวิทยาและกำลังใจ สมานไมตรี น้องพี่รวมใจ โอเคก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานสอบของน้องๆนิสิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับผมสำหรับตัวเบียร์เองก็ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ถือว่าน้องๆทำได้ดี มากๆนะครับผมเพราะว่า ตัวเบียร์เองเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปดูตอนน้องซ้อม นะครับแล้วก็ดูอีกทีก็คือวันจริงเลยไม่คิดด้วยซ้ำว่าวันจริงเขาจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับน้องๆก็ทุ่มเทกันมากๆเลยนะครับได้ข่าวว่าซ้อมถึงแบบตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าทุกวันนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นนี้ด้วยนะครับแต่ต่อไปก็จะเป็นรุ่นน้องรุ่นนี้นะครับสร้างสร้างงานศิลป์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ศิลป์อีสานหมอลำกองยาวฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปที่เบียร์ทำนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย